Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่ห้องประชุมของวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมสื่อในจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยนายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนนายบรรหารบุญเขตนายกสมาคมเครือข่ายนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมัครโชติวันนายกสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์นายวิริศพลหิรัญรัตน์นายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยสมาชิกของสมาคมได้เข้าร่วมกันประชุมเชิงปฏิบัติการถักทอเครือข่ายสื่อพลเมืองอาสาเพื่อสนับสนุนกลไกในระดับจังหวัดเสริมสร้างสังคมสุขภาพโดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น ห้าสิบ คนซึ่งเป็นโครงการที่สมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติโดยที่นางสาววิรวรรณหานกลิ้งผู้รับผิดชอบโครงการบอกว่างานด้านการพัฒนากลไกเครือข่ายสื่อพลเมืองอาสานั้นเป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมและให้สังคมได้รับรู้เกิดเป็นกระแสให้สังคมตระหนักและมีส่วนร่วมในเป้าหมายดังกล่าวประกอบกับแผนงานหลักแผนงานการสื่อสารสังคมและการจัดการความรู้นอกจากนั้นกลไกสนับสนุนเครือข่ายสื่อพลังพลเมืองอาสาระดับจังหวัดที่จะเกิดขึ้นในโครงการนี้จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมที่สำคัญในการจัดการปัญหาและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นรวมทั้งพื้นที่ทุกภูมิภาคแบบมีส่วนร่วมซึ่งจะนำไปสู่สังคมสุขภาวะตามเป้าหมายภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติอีกเช่นกันอย่างไรก็ตามโอกาสนี้ได้รับความกรุณาจากนายชาติชายเพชรบุรณินประธานศูนย์ประสานงานภาคีพัฒนาเครือข่ายจังหวัดเพชรบูรณ์หรือสปจ.ให้เกียรติบรรยายในเรื่องของการเชื่อมโยงและการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดซึ่งสื่อเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญและเห็นว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีการรวมตัวขององค์กรสื่อนับเป็นเรื่องที่ดีที่จะหนุนเสริมการทำงานและส่งผลดีถึงประชาชนรวมทั้งในการนี้ได้มีการเลือกผู้ประสานงานในระดับอำเภอเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงานนอกจากนั้นจะมีการเตรียมประชุมสัมมนาให้ครบทุกอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเวทีต่อไปกำหนดจัดขึ้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์